แป๊บนึงนะทุกคน โอเคกลับมาละ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนตีลังกาขั้นพื้นฐานแบบนี้นะครับ ก็สามารถสโลว์คลิปนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมจะค่อนข้างพูดเร็วหน่อยละนะครับผมแล้วก็จะอธิบายเร็วมากๆ ก็ถ้าแบบฟรีนะอันนี้คือสอนตัวละครแบบฟรีนะครับ ตัวละครแบบฟรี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  คิดอยู่ไหนคิด เด็กไปหายไปไหนอ่ะเนี่ยก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับผม ถ้าเราขยายใหญ่นะครับผม จากนั้น ทำยากนะเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็เวลาจะตอนยืนนะครับผมสำหรับตัวฟรีก่อนนะ ตัวฟรีก็จะยืนง่ายหน่อยยืนง่ายหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะยืนยากอยู่ แล้วก็เวลาทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมมาที่3ขีดแล้วก็กด edit screen นะครับ แล้วก็เปลี่ยน animation speed เป็น very fast นะครับผม พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดู play นะครับผม ไม่ได้ตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้มันติดขัด ก็แก้ได้อะไรก็ว่ากันไปนี่สมมุติแล้ว เนี่ย มาดูของเติมกัน มาดูทำไง คือของเติมนะครับผมคือให้เราเลื่อนลงมานะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า Super Pack นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาขั้นอันสุดเลยแล้วก็ เลื่อนลงขึ้นมานิดหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่นี้ อันผิด ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะค่อนข้างตีลังกาง่ายแต่ยืนยากนะครับผม แล้วก็จะทำสวยด้วยตัวนี้ ครับของโกงแบบฟรีก็มีให้ใช้อยู่นะครับผม ก็อย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวผมรอบนี้จะอธิบายให้ชัดเจนละ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตัวฟรีนะครับให้ทุกคนงอขาแบบนี้นะครับ แล้วก็งอหลังแบบนี้เลย แล้วก็ข้างนึงจับหัว ข้างนึงปล่อยนะครับ หรือจะจับก็ได้ แต่ผมแนะนำให้จับพื้นดีกว่าตัวนี้ แล้วก็อย่างที่สองเดี๋ยวเราไปทำ ในเนี้ย ก็ขออภัยแป๊บนึงนะครับ แต่ขอกลับแป๊บนึงเดี๋ยวกูสิแท็กซี่มันทำไม ก็รับตัวละครนี้เอาใหม่นะครับรอบนี้จะอธิบายแล้ว ก็คืออย่างแรกให้เรางอหลัง ให้เป็นแบบนี้นะครับให้งอหลังเป็นแบบนี้นะ จากนั้นข้างหนึ่งจับ ก็ข้างหนึ่งลงพื้นนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับเราก็จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้นะ แล้วก็จับหัวประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องจับมากนะ อันนี้คือไม่ได้สวยมากนะครับผม รอบนี้จะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็เวลายืน ก็ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็เป็นแบบนี้ อันนี้คือของตัวฟรีของตัวเติมก็จะแปลกๆหน่อยนะครับมันทำคือตอนตีลังกาผมจะไม่ค่อยเก่งตัวเติมสักเท่าไหร่ ไข ก็ขยับหน่อยๆนะครับผม ขยับขาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวตัวแข็งทื่อเลยนะ อันนี้มีปัญหาอะไรก็แก้ได้ครับ ผมว่าเอามาดีกว่า ตัวเติมนะครับผม แค่เป็นตัวเติมนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ผมก็แนะนำให้ เบาความคอมนั่นหน่อยนะครับ ลดความเร็วนะ เพราะว่าผมอาจจะพูดเร็วบางจุดนะครับผม ก็นะ คืออย่างแรกนะครับ ผมจะอธิบายดีๆละ ก็อย่างแรกทำหลังเป็นแบบนี้ อย่างที่สองข้างไหนก็ได้นะครับ ที่สาม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ Edit Screen Very Fast นะครับ ก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับผม ดูได้เลยนะ ครับ ดูเอาเลย เพราะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูตรงจุดนะครับ อย่าลืม slow หน่อยนะครับผม เพราะว่าผมอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ บางจุดนะเอาแบตสองอีก เดี๋ยวผมก็จะรีบเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าแบตผมเริ่มน้อยขึ้นเริ่มน้อยขึ้นเยอะเรื่อยๆเลยนะครับ ก็นี้ นี้ แบบนี้ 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 ผมแนะนำให้หยุดแล้วก็แคปรูปไว้นะครับผม ก็จะไปได้ประมาณนี้นะครับผม การตีลังกาก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย